ครับ
สวัสดีครับผมมณีแดงไฟต์เตอร์มวยไทยครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับผม
ซ้อมอยู่ที่
จิตอาสาบางแก้ว
ที่เดิมเลยจังหวัด
ครับผม พัทลุงครับผม
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับเรามา
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกที่อยู่ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
หลายคน ครับผม 21 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
เกือบ60 โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอลังการ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับครับผม
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ดูมาครับ
เขามวยสไตล์
เข่าครับผม
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ไปตามสไตล์ไปเลย
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ อะไร
จำได้ไหมเป็นไงชนะหรือแพ้
เพชรธรรมราชช
อ๋อชนะน็อกไปวันนั้นใช่ป่ะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
นะน็อกครับ ครับผม เวท119
119วันนี้ต่อย120เลย
ครับผม
เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไง
มาเกินจุดเจ็ด
จุด 7ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะ
ปอนด์ ครับผม ครับผม
ร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ผมมาประมาณเกือบ5 โลครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
35 ครั้งครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
เด็กพัทลุงอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับผม ฝากนำใจแรงเชียร์ครับคืนนี้นำใจกลับบ้านแน่นอนครับผม
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ